เช้านี้นะคะ ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ พอฝนหยุดตกนะคะ ก็กะว่าจะรีบแต่งตัวพา William ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย เออนะคะ ด้วยความรีบจัดค่ะทุกคนใส่รองเท้าก่อนใส่กางเกงจ้ะเออเนาะรีบเกินไปแม่ก็คิดว่าแม่ปกติดีอยู่นะอะไรเงี้ย ก็เตรียมของที่แพ็คไว้นะคะ เพื่อที่จะไปส่งนะคะ แล้วก็ค่อยพา William ออกไปที่สนามเด็กเล่นนะคะ ทุกคนสรุปพอไปส่งของเสร็จเรียบร้อยฝนตกค่ะทุกคน ก็กะว่าจะพากลับบ้านเลยอะไรเงี้ยเออไม่ยอมงอแงค่ะ จะไปสนามเด็กเล่นให้ได้อะไรเงี้ยเออเออไปก็ไปอะไรเงี้ยเออพาลูกไปสักหน่อยอะไรเงี้ยเออเนาะด้วยความที่เมื่อวานนี้เขาไม่ได้ไปที่สนามเด็กเล่นเนาะก็ออกแต่เช้าอะไรเงี้ยช่วงเย็นไม่ได้ไปอะไรเงี้ยก็เลยพาไป ไปแล้วก็นั่งชิงช้าไม่อยากแบบกลับบ้านอีกแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าอยากหลับบนชิงช้าอะไรเงี้ยเออคือคงแบบว่าหลับสบายเนาะเออแม่ก็แบบว่ากลัวฝนจะตกหนักอะไรเงี้ยกลัวแบบว่าลูกเปียกอะไรเงี้ยก็เลยแบบปล่อยให้หลับแป๊บนึงอะไรเงี้ยสรุปก็ต้องพาอุ้มใส่รถเข็นกลับบ้านค่ะทุกคนมานอนที่บ้านจนได้ค่ะทุกคน